ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เป็นอุดมคตินะ น้ำยาเนี่ย มันถูก สมมุติว่าออกจากคอนเดนเซอร์เนี่ยเป็น ของเหลวอิ่มตัวความดันสูงนะครับนะ ที่ความดันสูงคือระดับเดียวกับความดันทางออกของคอมเพรสเซอร์นั่นแหละ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับ มันก็จะมีมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะมี pressure drop เกิดขึ้นในคอนเดนเซอร์นะครับ เช่นเดียวกับตามท่อต่างๆนะครับที่เชื่อมต่อ นะระหว่างคอนเดนเซอร์กับคอมเพรสเซอร์นะครับไปจนถึง throttling valve เลยนะครับ ไปจนถึงวาล์วลดความดันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ง่ายนะครับที่จะ ทำให้ กระบวนการ ควบแน่นนะครับที่คอยล์ร้อนเนี่ยมันแบบ มันแม่นยำขนาดนั้นนะแม่นยำขนาดที่ว่าโอ้ยไอ้น้ำยาที่ออกเนี่ยเป็น เป็น อะไรนะเป็นของเหลวอิ่มตัวแบบเป๊ะๆนะครับ แล้วก็ มันก็ไม่เป็นที่ต้องการด้วยนะ ที่ว่าน้ำยาที่จะวิ่งไปที่วาล์วลดความดันเนี่ย ก่อนที่ก่อนที่จะ เดี๋ยวนะมันไม่เป็นที่ต้องการด้วยนะครับ ที่เส้นทางของน้ำยาที่ไปที่วาล์วลดความดัน นะก่อนที่ น้ำยาเนี่ยมันจะ มันจะ ควบแน่นทั้งหมดนะควบแน่นแบบกลายเป็นของเหลวทั้งหมด โอ้ คือเขาพูดว่าจริงๆเราอ่ะอยากให้น้ำยาที่เข้า วาล์วลดความดันเนี่ย มัน มันไม่มันยังไม่แบบควบแน่นทั้งหมดอ่ะเนาะ เออทำไมอ่ะ นั่นน่ะสิทำไม อืมอันนี้ยังนึกเหตุผลไม่ออกอ่ะไปต่อก่อน ดังนั้นเนี่ยน้ำยาเนี่ยที่ น้ำยาก็จะถูกทำให้เป็นแบบ subcool ก็คือทำให้คลายความร้อนออกไปอีก นิดนึงก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะเข้าวาล์วลดความดันเอ๊ะ เดี๋ยวนะ ก่อนที่ น้ำยาจะ อ๋อ เอาใหม่ คือหนึ่งก็คือมันยากที่จะควบคุมให้ตอนออกของคอนเดนเซอร์มันเป็นของเหลวอิ่มตัวเป๊ะนะครับ และอันที่สองเนี่ย เราก็ ไม่อยากให้ น้ำยาก่อนที่จะเข้าวาล์วลดความดันน่ะ มันยังควบแน่นไม่หมดอ่ะโอเคอย่างนี้นะคือเขาอยากให้ เอ่อน้ำยาก่อนที่จะเข้าวาล์วลดความดันเนี่ยมันกลายเป็นของเหลวแบบสนิทจริงๆอ่ะประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำยาตัวนี้ก็เลยจะให้มันเลยของเหลวอิ่มตัวไปหน่อยให้กลายเป็นของเหลวอัดตัวหรือเป็น subcooled liquid ไปก่อนเลยนะครับนิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้าวาล์วลดความดัน นะซึ่งเราก็ไม่ได้แบบ เรียกว่าอะไรไม่ได้รังเกียจเลยนะครับ เพราะว่า ยิ่งน้ำยาเนี่ยมันเข้า ที่คอยเย็นน่ะ ที่ enthalpy ต่ำเท่าไหร่เนี่ย มันก็ยิ่งจะมารับความร้อนในที่ที่ทำความเย็นได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ไปดูไดอะแกรมนิดนึงนะ เนี่ยครับ ก็จริงๆอ่าสมมติถ้าทางทฤษฎีมันจะมาจบที่จุดที่สี่ใช่ไหม แล้วก็ แล้วก็ เอ่อซึ่งเป็นของเหลวอิ่มตัวแบบเป๊ะนะ แล้วก็อ่าพอ พอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาไปเข้าวาล์วลดความดันอ่ะมันก็จะขยับขึ้นมานี่ใช่ไหม ช่วงนี้อ่ะ คิว แอล ก็จะเป็นค่าหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเรา หนึ่งก็คือกดให้มันเป็น subcool นิดนึงก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเข้าวาล์วลดความดันเนี่ย นะครับ หนึ่งคือเรารู้แน่ๆตรงนี้เหลวแน่ๆเพราะว่ามันเลยของเหลวอิ่มตัวไปแล้วสองก็คือไอ้ช่วง คิว แอล ตรงนี้เราจะได้มากขึ้นนะครับเราจะได้มากขึ้น นะยิ่ง subcool ลงไป มากกว่าทฤษฎีเนี่ยเราก็จะได้ไอ้ตรง คิว แอล ตรงนี้มากขึ้นนะครับอันนี้คือที่เขาเขียนนะ วาล์วลดความดันเนี่ย นะครับกับตัวคอยเย็นเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยมันมาอยู่ใกล้กันมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น pressure drop ระหว่างท่อที่เชื่อม จากวาล์วลดความดันเข้าคอยเย็นนะมันจะไม่มากนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่เป็นตัวเลขนะครับ